สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shitsuren-tarot นะครับ วันนี้เราจะมาดู pick a card กันในหัวข้อที่ว่าใครนะครับจะเข้ามาทำให้คุณสละโสดในเร็วๆนี้นะครับผมก็คำทำนายสำหรับครั้งนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของคนโสดโดยตรงนะครับมาดูกันว่าจะมีใครเข้ามานะครับที่จะทำให้คุณรู้สึกดีนะครับแล้วก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์จนสละโสดได้ในเร็ววันนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าครับด้วยไพ่สี่กองเหมือนเดิมครับตั้งจิตให้เป็นสมาธินะครับไม่ต้องนึกถึงใครนะครับนึกถึงลักษณะความรักที่ตัวเองอยากได้นะครับอยากที่จะมีความสัมพันธ์แบบไหนนะครับนึกถึงเอาไว้แต่ไม่ต้องนึกถึงคนนะครับแล้วก็เมื่อเลือกกองไพ่ได้แล้วนะครับสามารถกดข้ามไปดูที่ time stamp ได้เลยครับสวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าใครนะครับจะทำให้คุณสละโสดในเร็วๆนี้นะครับใครที่จะเข้ามาทำให้คุณสละโสดนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับอันนี้คือไพ่ทาโร่ที่คุณเลือกไว้นะครับผมมาดูไพ่ใบแรกกันดีกว่าครับอันนี้เป็นไพ่ธีมเลยเนาะก็คือออกมาชัดเจนมากเลยว่าเป็น The Hermit นะครับตัวไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นคนที่โสดนะครับโลกส่วนตัวสูงนะฮะแล้วก็มีความที่เป็นเหมือนเขาค่อนข้างโสดมานานอาจจะมีประสบการณ์ผิดหวังในความรักอะไรต่างๆนานาเข้ามานะครับทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนแบบคิดรอบคอบเอาแบบว่าเหมือนกับเวลาจะมีความสัมพันธ์ก็มักจะค่อนข้างที่จะอ่าเขาเรียกว่าทำตัวออกห่างเพื่อที่จะดูว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรอย่างนี้คือแบบไม่ได้จะแบบสามารถเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างชัดเจนรวดเร็วขนาดนั้นนะครับตัวไพ่เหมือนกับเป็นลักษณะนั้นอาจจะมีลักษณะเป็นอ่าเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะครับคนที่มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวมีกำแพงค่อนข้างสูงอะไรประมาณนั้นผ่านประสบการณ์ความรักที่ไม่ค่อยดีมาก่อนนะครับจากตัวไพ่เป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็ถ้ามาดูจากตัวไพ่นะฮะตรงรายละเอียดเนี่ยก็มี Hermit เข้ามาอีกเป็นการตอกย้ำว่าคนคนนี้เนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นเหมือนแบบ Hermit นี้นะฮะก็คือเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างปลีกวิเวกมีความเหมือน introvert นะฮะไม่ค่อยจะเข้าหาใครง่ายๆนะครับถ้าแบบไม่ได้ไม่ได้สนิทหรือไม่ได้ชอบจริงๆเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้เข้าหาง่ายๆแล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่ายากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะครับถ้าแบบเป็นคนค่อนข้างคิดเยอะอารมณ์ประมาณนั้นคือแบบคิดเยอะกว่าจะตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยมันดีจริงไหมความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ไหมค่อนข้างจะเรียกได้ว่าคิดเยอะคิดมากระดับหนึ่งนะครับเพื่อพิจารณาเยอะระดับหนึ่งนะครับเป็นคนประเภทนั้นนะครับ คนคนนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปนะครับมีไพ่ห้าถ้วยออกมานะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่า เขามีอะไรบางอย่างนะครับที่เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ในอดีตเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีสำหรับเขาเขาเลยกลัวความสัมพันธ์ใน ในหลายๆอย่างเข้ามาเวลามีคนเข้ามาเขาก็จะแบบกลัวไม่กล้าที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ต่อ คนคนนี้จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็มีไพ่ เด็กดาบ ราชินีดาบค่อนข้างชัดเจนที่แบบคิดเยอะคิดมากจริงๆครับ นะครับก็คือคนนี้นะเป็นคนค่อนข้างคิดเยอะคิดมากมีความเป็นเด็กดาบที่แบบสงสัยว่าเออว่าความสัมพันธ์นี้มันดีจริงไหมมันจะพัฒนาไปต่อได้ไหมหรือว่าแบบราชินีดาบที่แบบ มีประสบการณ์ความรักที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยตั้งดาบป้องกันตัวเองไว้อะไรประมาณนั้นพูดง่ายๆคือคนคนนี้เนี่ย เป็นคนที่ผ่านความรักที่ไม่ดีมาก่อนนะครับเขาก็เลยเหมือนแบบป้องกันตัวเองค่อนข้างมากทีเดียวมีเกาะกำแพงมีอะไรที่แบบทำให้เข้าถึงได้ยาก นะครับบางทีมันก็แบบคุยกันอยู่จะไม่เห็นเลยว่าท่าทีความสัมพันธ์มันจะเดินหน้าต่อไปได้นะครับ แต่ว่าเออแล้วมันยากขนาดนี้แล้วเขาจะเข้ามาทำให้คุณสละโสดได้ยังไงนะครับไพ่มันมี The Tower เข้ามานะครับมันเหมือนแบบ The Tower เป็นไพ่ที่เหมือนตึกอ่า Tower ตึกเนี่ยครับมันพังลง มันแบบกระทันหันตุ้มลงมาเนี่ยฟ้าผ่าลงมานะครับอ่าตัวตึกเนี่ยมันหมายถึงแบบกำแพงที่เขาค่อยๆสร้างขึ้นมาก็ได้นะครับหมายความว่าอยู่ดีเขามาเจอคุณนะครับเขาอาจจะแบบกำแพงพังทลายในพริบตาเดียวเลยก็ได้มีความกระทันหันเข้ามามีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามานะครับเป็นแบบไพ่ที่เหมือนแบบ มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นใหม่ทันทีเหมือนอารมณ์แบบเออตั้งกำแพงไว้เยอะแต่พอพอเจอคุณเท่านั้นแหละปั๊บคนนี้เนี่ยเขาก็แบบ พร้อมที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ทันทีกำแพงที่เขาเคยมีมามันก็ หายไปอย่างรวดเร็วทีเดียวนะครับสำหรับคนกองนี้ลักษณะเนี่ย นะครับจะออกมาประมาณนั้นเพราะว่ายังไงเพราะว่าถ้าดูจากไพ่ด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่า อ่าตัวเขามีไพ่ High Priestess อยู่ด้วยนะครับ High Priestess เนี่ยมันเป็นไพ่ที่เหมือนแบบ อ่าแม้จะเป็นเขาเรียกสังฆราชินีหรือว่าเป็นแบบ คนที่มีความรู้เหมือนอ่า มีญาณมีอะไรก็แล้วแต่มันมีแบบความสามารถสูงอยู่แล้วแต่ว่าตัวไพ่เนี่ยเหมือนกับแบบมีปิดผ้าไว้นะครับผ้าม่านเนี่ยเป็นการกันพื้นที่ด้านหลังก็คือจิตใต้สำนึกหมายความว่า เอ่อเป็นคนที่จริงๆเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกได้นะแต่ว่าค่อนข้างจะปิดปิดไว้อยู่ มันหมายความว่ายังไงหมายว่าเขา hermit แล้วเขาเหมือนแบบปลีกวิเวกแล้วแต่เขาค่อนข้างเหงานะ มันเหมือนกับแบบอารมณ์เขาแบบพยายามจะไม่สนใจอารมณ์ตัวเองมันเลยเหมือนมีความรู้สึกลังเลมีความเหงาอยู่ในใจลึกๆนะครับตัวไพ่ใบนี้แล้วก็มีไพ่ Hanged Man ออกมาด้วยเหมือนกับเป็นช่วงที่เขาเหมือนทรมานแหละคือต่อให้เขานิ่งเขารู้สึกโอเคกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับว่าเขาอยู่คนเดียวได้เขาผ่านประสบการณ์อะไรไม่ดีเข้ามาได้เนี่ยนะครับแต่ว่าตัวเขาเนี่ยจริงๆแล้วเหงาแล้วก็ทรมานอยู่เหมือนกันนะครับมันอยู่มันเหมือนยังไม่พอดีในตัวเขาก็เลยเหมือนแบบ ยังอยากจะมีความสัมพันธ์อยู่แหละแต่ว่าค่อนข้างจะคิดเยอะคิดมากอยู่เหมือนกันนะครับพอได้เจอคุณเนี่ยมันก็เลยเป็นเหมือน Tower ประกอบกับตัวราชาไม้ราชาไม้เหมือนแบบ มันเห็น passion มันเห็นความปรารถนาอะไรบางอย่างในตัวคุณมันเป็นคือ อ่าพอได้เจอคุณมันเหมือนแบบเขาสามารถมองเห็นอนาคตเห็นความต้องการในตัวเขากลับมาได้อีกครั้งหนึ่งเป็นไพ่ The Sun ที่มีความชัดเจนที่แบบมีความสดใสชัดเจนความรักสดใสได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับบอกว่า คนคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่นิ่งๆแล้วก็โสดมาตลอดในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการบาดเจ็บจากความรักในอดีตนะฮะเป็นคนที่แบบความรักไม่สมหวังในอดีตที่ผ่านมาทำให้เขาเป็นคนค่อนข้างกลัวแล้วเหมือนก็แบบเอออยากจะแบบอยู่โสดๆไปก่อนอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆเขาเหงา แล้วเขาก็มาเจอคุณเจอคุณปุ๊บมันก็แบบ เขาเหมือนอารมณ์แบบมันแทบจะเหมือนรักแรกพบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมี Tower เข้ามากำแพงที่เขาก่อ ขึ้นมาเนี่ยมันพังลงมาทันทีแล้วก็เป็นหนึ่งถ้วย The Sun ที่แบบสามารถเดินหน้าความสัมพันธ์ไปได้ทันทีนะครับผมก็สำหรับคนกองที่หนึ่งนะฮะถ้าสมมุติว่าคุณไปเจอคนลักษณะนี้แล้วคุณถูกใจ นะครับเขาเข้ามาแล้วแบบมัน มันคลิกกันเนี่ยเขาอาจจะแบบแรกๆอาจจะดูแบบไม่ได้สนใจคุณหรือว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคุณสนใจเขาให้ลองคุยกับเขาดูให้ลองแบบยื่นหนึ่งถ้วยเข้าไปดูให้มีความสดใสดูนะครับแบบ The Sun มันจะทำให้เขาแบบกำแพงที่เขาสร้างมามันทลายลงได้นะครับผมแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่จะทำให้คุณสละโสดได้ในไม่ช้านี้นะครับก็ขอจบคำนายของกองที่หนึ่งเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าใครนะครับจะทำให้คุณสละโสดได้ในเร็วๆนี้นะครับใครจะเข้ามาทำให้คุณสละโสดนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับอันนี้เป็นไพ่ทาโร่ที่คุณเลือกไว้นะครับแล้วก็นี่เป็นไพ่ลักษณะนะฮะไพ่ของคนที่เข้ามาทำให้คุณสละโสดนะครับไพ่เป็นไพ่ Hierophant นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง character ของคนที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์สูงนะครับมีลักษณะเป็นครูอาจารย์นะฮะถ้าไม่ได้เป็นครูอาจารย์ก็เป็นคนที่แบบชอบสอนคนอื่นอะไรอย่างนี้คือแบบเป็นคนที่สามารถให้คำตอบในเชิงวิชาการอะไรต่างๆมีความรู้มีประสบการณ์ค่อนข้างมากอะไรถาม อะไรตอบได้อะไรประมาณนั้นเลยนะฮะลักษณะเป็นประมาณนี้แล้วก็ อาจจะเป็นคนที่ทำตามจารีตประเพณีธรรมเนียมนะครับอาจจะเป็นคนที่จะทำงานลักษณะแบบ ทำตามประเพณีทำตามกฎหมายเป็นคน รักษากฎระเบียบต่างๆจะเป็นตำรวจทหารหรือว่าจะเป็นลักษณะของคนที่ทำงานในด้านเชิงกฎหมายทำตามขนบธรรมเนียมอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมตัวไพ่ใบนี้ออกมาประมาณนี้ เพราะนั้นเนี่ยคนคนนี้เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยลักษณะจะเป็นคนที่อาจจะ เขาเรียกได้ว่าเป็นคนที่ เข้ามาเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเขามีความฉลาดเขามีความรู้เขาสามารถช่วยเหลือคุณได้อะไรประมาณนั้นนะฮะตัวไพ่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในรายละเอียดจะเป็นยังไงต่อรายละเอียดใบไพ่เก้าไม้เท้านะครับตัวเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเหมือนกับแบบ เขาก็ไม่ใช่ว่าคนที่แบบอ่าเขาเรียกว่ามีความรัก แรกเริ่มใหม่ๆเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีประสบการณ์นะครับเพราะว่าตัวเก้าไม้เป็นไพ่ที่เหมือนว่าเขาเจ็บมาค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็มีประสบการณ์ที่จะใช้ความรู้ความสามารถต่างๆในการจัดการความรักความสัมพันธ์ในครั้งถัดไปได้ความรักความสัมพันธ์กับคุณอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็สามารถจัดการได้เพราะเขามีประสบการณ์ค่อนข้างมากนะครับก็เจ็บมาเยอะอะไรประมาณนี้ มีไพ่สี่เหรียญหมายความว่ายังไงหมายความว่าตัวเขาเนี่ย มีคนเข้ามานะมีความสัมพันธ์ที่อาจจะมีคนคุยอยู่แล้วในลักษณะนี้แต่ว่าเขายังไม่เลือกเขายังไม่ตัดสินใจชัดเจนกับใคร เขามีตัวเลือกอยู่เป็นสี่เหรียญที่แบบยังเก็บใจปิดใจเอาไว้ยังไม่แบบเปิดใจให้ใครนะครับมีไพ่สี่ดาบที่แบบยังอยากจะแบบ พักผ่อน อ่าเขาเรียกว่ายังเป็นคนที่ในช่วงนี้จะแบบยังไม่อยากคิดยังไม่อยากซีเรียสอะไรกับความรักเท่าไหร่นะครับเป็นคนที่แบบ อาอาจจะมีจุดหมายเป้าหมายในการทำงานอะไรต่างๆค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีไพ่สองเหรียญเข้ามาสองเหรียญหมายความว่าเออแต่ว่าพอบางทีเขามาเจอคุณมันกลายว่าเหมือนเขาต้อง มานั่งจัดความรู้สึกใหม่สองเหรียญแล้วกลายเป็นสองถ้วยหมายความว่ายังไงหมายความว่า จากการที่เขาพยายามจะเก็บเหรียญมาตลอดแบบเก็บความรู้สึกตัวเองไม่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครอยากจะอยู่คนเดียวสบายใจอะไรอย่างนี้พอมาเจอคุณเขารู้สึกว่า อารมณ์ของเขาเนี่ยมันเริ่มสั่นไหวแล้วนะครับเพราะถ้าดูจากคลื่นน้ำด้านหลังเห็นไหมครับเป็นไพ่น้ำที่หมายถึงอารมณ์เนี่ยพอมันมีคลื่นสูงมันเหมือนว่าคุณเข้ามาทำให้เขารู้สึกดีเขารู้สึก ชอบมีความสั่นไหวในจิตใจทำให้เขาต้องแบบปรับสมดุลใหม่นะครับไอ้ที่จากนิ่งๆเนี่ยต้องยืนขึ้นมาปรับสมดุลใหม่แล้วก็กลายเป็นสองถ้วยพอปรับสมดุลแล้วกลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าการคุยกับคุณการเข้าหาคุณการได้ไปทำนู่นทำนี่กับคุณเนี่ยมันมีความสุขมันเข้ากันได้แบบสองถ้วยนะครับเพราะนั้นเขาจะเริ่มเปิดใจให้คุณนะครับประมาณนี้แล้วก็มีความ เป็นโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างดีเลยทีเดียว นะครับด้วยไพ่ที่มันมีสี่ไม้เท้าออกมาหมายความว่าการอยู่กับคุณมันค่อนข้างมีความสุขแบบเหมือนก็อาจจะเป็นแบบเจอในที่ทำงานหรือทำงานร่วมกันก็ได้จากไพ่ใบนี้นะครับมันหมายความว่าเป็นช่วงเวลาให้ทำงานเสร็จทำงานร่วมกันแล้วเสร็จสิ้นอะไรประมาณนี้เรียนหรือทำงานร่วมกันเนี่ยอะไรต่างๆได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับแล้วก็มีความสุข ด้วยกันได้เห็นแบบข้อดีข้อเสียของกันและกันทำให้แบบ มีการเฉลิมฉลองและรู้สึกดีต่อกันนะครับไพ่สองเหรียญออกมาชัดเจนอีกครั้งหนึ่งสองเหรียญหมายความว่าเขากำลังปรับใจอยู่นะครับมันไม่ใช่แบบเข้ามาเร็วๆนี้แหละแต่ว่ามันอาจจะแบบ เขาต้องปรับสมดุลนิดนึงเพราะว่าจากประสบการณ์ของเขาแล้วจากความนิ่งของเขาที่ยังไม่อยากจะมีใครเนี่ยนะฮะตอนนี้เขาก็เลยเหมือนแบบพยายามที่จะปรับตัวปรับใจต่างๆให้มัน balance นะครับตัวสองเหรียญเนี่ยมันเป็นการแบบปรับสมดุลนะครับให้มัน balance ได้อย่างเต็มที่เหมือนกับว่าทั้งความรักความรู้สึกตัวเองอะไรต่างๆเนี่ยปรับให้มันสมดุลอยู่ตรงกลาง นะครับซึ่งเขามองลักษณะของคุณเป็นเหมือน Empress นะฮะตัวเขาเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่นะฮะเขาจะมองคุณเหมือนแบบ มีเสน่ห์มากนะครับไม่งั้นเขาอาจจะแบบไม่รู้สึกสั่นไหวในจิตใจเป็นคลื่นน้ำขนาดนี้แบบในสองเหรียญแล้วก็ไม่รู้สึกดีขนาดนี้เขารู้สึกว่าคุณเป็น เป็นเหมือนแบบ Empress ที่แบบเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดูดีนะครับน่าดูแลน่าทนุถนอมอะไรประมาณนั้นนะครับก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเดินหน้าได้เป็นราชินีเหรียญเป็น แปดเหรียญที่เขามองเห็นว่าความสัมพันธ์นี้มันไปได้อย่างมั่นคงแล้วมันสามารถไปต่อได้แล้วก็เป็นแปดเหรียญที่แบบความสัมพันธ์มันค่อยๆไปต่อเรื่อยๆได้อย่างมั่นคงทีเดียวเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่ผมต้องบอกสำหรับกองที่สองเนี่ยคนนี้เข้ามาทำให้คุณสละโสดเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะเป็นคนที่มีความรู้อาจจะเป็นครูอาจารย์อย่างที่บอกไปนะครับอาจจะเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษานะครับเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถชอบให้คำแนะนำให้เป็นที่ปรึกษาอะไรต่างๆนะฮะตอนแรกเนี่ยเขาอาจจะดูแบบมีประสบการณ์บาดเจ็บมาเยอะทำให้แบบไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับใครยังอยากอยู่สบายๆตัวคนเดียว แต่พอเจอคนที่มีลักษณะเหมือน Empress เนี่ยเขาก็ต้องมาปรับสมดุลใหม่แบบสองเหรียญว่าเฮ้ยกับคนนี้รู้สึกดีจริงๆนะเขาต้องปรับระหว่างความรู้สึกตัวเองกับ ความต้องการที่จะอยู่กับคุณอะไรประมาณนี้นะครับปรับแบบสองเหรียญชัดเจนมากเพราะว่ามันแบบรู้สึกดีจริงๆเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆแล้วเขาก็มองเห็นว่ามันสามารถไปไปได้เรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้ไปอย่างหวือหวานะครับคนนี้ความสัมพันธ์มันก็ไปได้เรื่อยๆอย่างมั่นคงนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ค่อยๆดูกันไปความสัมพันธ์เนี่ยสามารถพัฒนาไปเป็นแฟนไปเป็นคนรักกันได้ในอนาคตครับก็ขอจบคำนายของกองที่สองเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าใครนะครับที่จะ ทำให้คุณสละโสดนะครับใครที่เข้ามาทำให้คุณสละโสดในเร็วๆนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าครับ อันนี้เป็นไพ่ทาโร่ที่คุณเลือกไว้สำหรับกองที่สามนะครับเรามาดูกันครับ ไพ่ที่เป็นตัวตนที่เป็นบ่งบอกว่าเขาคือใครเนี่ยเป็นไพ่ The Sun นะครับคนที่ทำให้คุณสละโสดเนี่ย มีลักษณะเป็นไพ่ The Sun The Sun เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง เด็ก นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าคนคนนี้จะอายุน้อยกว่านะครับเป็นไปได้สูง ถ้าไม่อายุน้อยกว่าก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างมีความสดใสมีความร่าเริงเหมือนเป็นแบบ เด็กวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับก็จะมีความที่เป็นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะครับตัวไพ่ออกมาประมาณนี้มีความสดใสมีความชัดเจนมีความร้อนแรงในตัวนะครับตัวไพ่เนี่ยค่อนข้างจะแบบ ถ้าเขาชอบคุณเขาจะลุยจีบชัดเจนมากสำหรับคนคนนี้นะฮะเข้ามาแบบชัดเจนร้อนแรงมากทีเดียวนะครับเหมือนเป็นแบบพระอาทิตย์ที่แบบแผดเผาเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้ นะครับผมสำหรับกองนี้แล้วก็มาดูรายละเอียดกันต่อดีกว่าครับ รายละเอียดเนี่ยนะฮะถ้าดูจากตรงนี้นะครับมันจะมีไพ่ที่ อืมมีราชินีเหรียญ Devil นะครับมันหมายความว่ายังไงหมายความว่าความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ย ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนกับ มีความผูกพันกันค่อนข้างมากเขาเรียกว่ามันอยู่ดีๆก็มีความ spark กัน นะครับถ้ายังไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยอาจจะแบบเจอกันแล้วแล้วก็แบบชอบกันได้เลยในทันที นะครับแม้ว่าคุณจะพยายามเขาเรียกว่าเก็บความรู้สึกแบบราชินีเหรียญ นะครับแต่ว่าพอได้เจอเขาปุ๊บเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบ ปรารถนารู้สึกดีหลงเสน่ห์อะไรประมาณนี้แบบ Devil เลยครับแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบเป็นแบบเด็กไม้ได้นะฮะที่แบบความสัมพันธ์มันจะแบบ เริ่มต้นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับคนนี้เข้ามาเนี่ย จะมีความที่เป็น หลงไหลนะครับด้วยด้วยด้วยที่แบบมันมีความชัดเจนมีอะไรบางทีลักษณะความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเหมือนเป็นแบบ ดูจากที่รูปลักษณ์ภายนอกเป็นหลักก็ได้นะครับอาจจะแบบเป็นเรื่องสิบแปดบวกเป็นหลักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่สำหรับกองนี้ นะครับเขาก็จะแบบ <coughs> ชอบคุณที่เรื่องสิบแปดบวกอะไรอย่างนี้เรื่องอย่างว่านะฮะเพราะว่ามี Devil ออกมาแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นเด็กด้วยมันมี passion อย่าง เด็กไม้เท้าเนี่ยนะครับมี The Sun ชัดเจนเนี่ยมันก็เหมือนกับแบบเออมันมีแบบความปรารถนาความต้องการอะไรในแบบเด็กไม้เด็กไม้เป็นธาตุไฟนะครับไฟมันก็เป็นแบบ ความปรารถนาราคะอะไรพวกนี้นะฮะมันก็เหมือนแบบเป็นการที่แบบเขารู้สึกดีในการที่แบบ อ่าได้เจอคุณ นะครับอะไรประมาณนี้เลยแล้วก็มีความรวดเร็วในการพูดคุยกันมากมีแบบเป็นอัศวินดาบเข้ามานะครับตัวหกถ้วยเนี่ยมันเป็นความที่เหมือน ความเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งพูดง่ายๆคือไพ่มันมีไพ่เด็กออกมาถึงสองใบ เนาะ นอกจาก The Sun นะครับก็มีอีกสองใบคือเป็นเด็กไม้แล้วก็หกถ้วยมันบ่งบอกได้เลยว่าคนคนนี้อาจจะเป็นแบบ มีความเป็นเด็กสูงนะครับมีความแบบอายุน้อยกว่าคุณนะครับแล้วมีความสดใสร่าเริงมีความร้อนแรงในตัวเองค่อนข้างมากนะครับทำอะไรทำชัดเจนแบบอัศวินดาบที่แบบพร้อมพุ่งลุยเข้าชนนะครับเขาอาจจะหลงเสน่ห์คุณนะครับโดยแบบเบื้องต้นจะเป็นแบบ ภายนอกเลยเรื่องภายนอกก่อนเลยเพราะว่ามี Devil นะครับพอเริ่มภายนอกมันก็จะผูกมัดกันเรื่อยๆเป็น Devil มีโซ่ผูกเนี่ยครับ มันก็จะมีความผูกพันกันมากขึ้นนะครับประมาณนั้นเลยนะฮะแล้วก็มี Chariot ออกมาค่อนข้างชัดเจนที่แบบค่อนข้างเป็นคนที่ชัดเจนนะผมว่าคนเนี้ยถ้าเข้ามาเนี่ยคุณจะรู้เลยแหละว่าคนคนเนี้ย เข้ามาจีบคุณไม่ไม่ไม่ได้ดูยากเลยสำหรับคนนี้ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวแล้วก็ หนึ่งดาบอีกเนี่ยครับตัวดาบมันชัดเจนว่าเขาเขาก็จะมีแบบ อ่ามีการที่แบบจะพูดคุยชัดเจนว่าเขาต้องการอะไรเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางไหน นะครับแต่ว่าผมดูแล้วมันก็จะมีแบบการต้องปรับตัวกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับแบบมี Hierophant แล้วก็มีเจ็ดดาบที่เหมือนกับแบบบางเรื่องมันอาจจะยังเข้ากันไม่ค่อยได้นะครับอาจจะแบบ ตัวคุณที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบรู้สึกว่าเขาอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่แบบเข้ากันไม่ได้เลยแบบต้องแอบ เขาเรียกว่าแอบแอบทำอะไรลับหลังกันคือเหมือนเขาเจ็ดดาบมันเหมือนแบบบางเรื่องพอเราไม่โอเคบางทีเราก็อาจจะแอบไปทำเช่นแบบ เอาง่ายๆเรื่องกินอย่างเงี้ยครับสมมติเข้ากันไม่ได้เรา อ่าเขาแบบ เราไม่ชอบกิน เนื้อวัวอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาชอบกินเนื้อวัวเขาก็เลยต้องแอบไปกินอะไรประมาณนั้นคือมันแอบทำแบบนี้ได้เพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความเป็นแบบต้องพูดคุยกันแล้วก็ปรับตัวแบบ Temperance ค่อนข้างมากนะครับสำหรับกองนี้แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนสละโสดได้เลยนะครับเพราะว่า มันเริ่มต้นด้วยความปรารถนาต้องการกันก่อนแบบสิบแปดบวกนะครับ สำหรับกองนี้นะฮะอาจจะมีส่วนน้อยแต่ก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็น ลักษณะของคนรักเก่าได้เช่นกันที่จะกลับมาเพราะมีหกถ้วยนะฮะหกถ้วยเป็นคนเก่าความรู้สึกเก่าๆคนรักเก่าเพื่อนเก่าอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะกลับมาทำให้คุณรู้สึกดีนะครับผมก็ ต้องก็สรุปสำหรับกองสามนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่อาจจะได้เจอคนอายุน้อยกว่านะครับแล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่เป็น คนเก่าๆในชีวิตอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะเข้ามาแล้วแบบหลงไหลกันเลยมีความชัดเจนกันเลยมีความชอบกันเลยนะฮะแล้วเขาก็เข้ามาจีบคุณอย่างชัดเจน นะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางจุดที่อาจจะไม่เข้ากันนะครับบางลักษณะความสัมพันธ์ที่แบบคุณอาจจะมองหาความมั่นคงก็ได้เพราะว่าตัวเนี่ยราชินีเหรียญมันค่อนข้างชัดว่า มองหาความมั่นคงนะแต่ว่าไพ่ฝั่งเขาบางบางมุมเนี่ยมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่แบบ มีความปรารถนาในอาจจะเป็นเรื่องอย่างว่าหรือว่าอาจจะแบบมีความชัดเจนรวดเร็วเกินไปบางทีมันก็แบบรู้สึกไม่มั่นคงในตัวนี้แล้วเขายังอาจจะแบบอายุน้อยกว่าคุณด้วยอาจจะอารมณ์แบบยังรู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์นี้ก็เลยอาจจะต้องมีการพูดคุยกันเพื่อเพื่อปรับตัวกันค่อนข้างมากนะครับก็ค่อยๆปรับตัวกันไป Temperance มันเป็นไพ่ที่แบบสามารถปรับ กันได้แล้วก็ได้ข้อสรุปที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับเพราะนั้นมันก็จะลงตัวเป็นแบบ ความรักความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้อย่างเป็นชัดเจนเป็นคนรักเป็นแฟนกันได้ในอนาคตนะครับผมก็ขอจบสำหรับคำทำนายกองที่สามเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าใครนะครับที่จะเป็นคนเข้ามาทำให้คุณสละโสดนะครับในเร็วๆนี้นะฮะผม เรามาดูตัวไพ่ทาโร่กันดีกว่าครับอันนี้คือไพ่ทาโร่ที่คุณเลือกไว้นะครับ ตัวไพ่นะฮะมีไพ่ที่บ่งบอกถึงตัวเขาออกมาเป็นไพ่ Strength นะครับไพ่ Strength เนี่ยมันเป็นไพ่แห่งความ เข้มแข็งนะครับตัวไพ่มีความหมายแบบนั้นเข้มแข็งหมายความว่ายังไงเป็นการเข้มคนที่มีความเข้มแข็งในการควบคุมสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจนะครับตัวไพ่เนี่ยเป็นเหมือนเทพธิดาที่เหมือนควบคุมสิงโต นะครับสิงโตตัวนี้ได้สิงโตเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์แห่งเหมือนเขาเรียกว่าแบบพวก ความปรารถนาภายในแรงขับเคลื่อนภายในพวก ราคะอะไรต่างๆคืออะไรที่มันแบบเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนภายในออกมานะครับอาจจะเป็นเหมือนกิเลสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบ มีความแข็งกระด้างอะไรอย่างงี้เหมือนสิงโตอะไรอย่างงี้ที่มีความรุนแรงเนี่ยนะครับคนคนนี้เนี่ยสามารถควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้เรียกได้ว่าเป็นคนที่สามารถควบคุมความรู้สึก ความอะไรต่างๆในตัวเองได้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะเนี่ยมันเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ถ้าให้พูดก็คือทั้งภายในตัวเองแล้วก็ภายนอกตัวเองเนี่ยเขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้หมดดังนั้นเขาจะมีลักษณะเหมือนเป็นคนที่มีความค่อนข้างจะเป็นคนใจดีใจเย็นแล้วก็สามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้นะครับเขาอาจจะสามารถควบคุมตัวคุณนะฮะที่ ที่อาจจะแบบมีความแบบ กังวลมีความอะไรต่างๆที่มันแบบมีความรุนแรงหรือว่ามีอะไรที่แบบ อาจจะเป็นคนโมโหง่ายอะไรประมาณนี้คือเหมือนเขาเรียกว่าควบคุมตัวคุณให้อยู่ในกรอบได้นะครับไม่ให้หลุดไปอยู่นอกกรอบอะไรประมาณนี้คือเป็นคนที่สามารถควบคุม สถานการณ์ทุกอย่างได้นั่นเองนะครับผมลักษณะจะเป็นประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยคนคนนี้ถ้าเข้ามาเนี่ยเขาจะสามารถควบคุมให้คุณสามารถเดินไปทางที่มัน ชัดเจนถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับไม่แบบว่าเดินไปหลงทิศหลงทางอะไรประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วลักษณะลักษณะความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะครับตัวเขาจะเป็นยังไง นะครับตัวเขาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่เอาจริงๆต่อให้เขาควบคุมได้เนี่ยแต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นการควบคุมใช่ไหมครับหมายความว่าตัวเขาเนี่ยในใจลึกๆก็ยังค่อนข้างคิดมากอยู่แบบเก้าดาบนะครับเพราะนั้นเป็นคนที่ภายนอกอาจจะสามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้แต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกตัวเองมันไม่ได้หายไปไหนมันยังคิดมันยังเครียดอยู่แบบเก้าดาบ นะครับแล้วก็เขาก็อาจจะมีความที่แบบเหมือนแบบภายนอกดูสามารถ ทำงานได้ดีทำงานได้เก่งมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยเป็นคนที่มีการเดินทางค่อนข้างบ่อยหรือว่าคุณเนี่ยอาจจะเจอเขาจากการเดินทางได้เช่นกันอาจจะแบบได้เจอจากการไปเที่ยวจากการเดินทางไปทำงานร่วมกันอะไรประมาณนี้เพราะว่ามีไพ่อัศวินไม้แล้วก็มีไพ่ชาริออตออกมานะครับเป็นแบบไพ่ที่เน้นในเรื่องการเดินทางนะครับตัวเขาเนี่ยภายนอกด้วยนะครับก็เป็นแบบพวกสายลุยสามารถลุยต่อสู้กับอุปสรรคอะไรต่างๆได้คุณจะเห็นจากภายนอกเขาเป็นคนลุยๆสามารถเคลียร์อะไรต่างๆได้อย่างดีนะครับแต่ว่าภายในจริงๆเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ ยังเขาเรียกว่า ยังไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นคือภายในยังมีอะไรบางอย่างที่เขายังปิดกั้นมันอยู่ความรู้สึกอะไรต่างๆของเขาเนี่ยลึกๆเนี่ย เขาพยายามปิดกั้นมันไว้แบบสองดาบที่เหมือนแบบใช้ความคิดความรู้อะไรต่างๆเนี่ยปิดกั้นอารมณ์ที่อยู่ด้านหลังไว้ปิดตานะครับเพราะเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้เขาเลยเหมือนกับโฟกัสในเรื่องแบบชีวิตที่มีความสุขการทำงานอะไรต่างๆค่อนข้างมากนะครับอาอาจจะเป็นเพราะด้วยว่าตอนนี้จริงๆเขามีความขาดแคลนอะไรบางอย่าง นะครับเพราะว่ามีแบบห้าเหรียญที่แบบเหมือนแบบ เขาอาจจะต้องการสร้างตัวสร้างเงินสร้างรายได้อะไรให้มากขึ้นนะครับ แม้ว่าแบบตอนนี้ในใจลึกเขาอาจจะมีความเหงา มีความรู้สึกแบบ อยากจะมีใครอยู่ข้างๆคอย support อย่างนี้แต่ว่าเขาก็คือแบบ จะตัดเรื่องนั้นทิ้ง ไม่ได้ตัดก็คือหมายว่าเก็บเรื่องนั้นไว้ในใจลึกๆก่อนแล้วก็ตัวเองก็มุ่งหน้าทำงานทำอะไรต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับมีความเข้มแข็งข้างนอกดูลุยข้างในก็ยังเหงาๆอยู่อะไรประมาณนี้นะฮะตัวไพ่มีอัศวินไม้มาอีกแล้วอัศวินไม้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนในตัวเขาเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มี passion แล้วก็แบบชัดเจนมากในเรื่องการทำงานการเดินทางอะไรต่างๆคือลุยทำงานได้อย่างดีนะครับผมแล้วก็มีสามเหรียญ ราชาเหรียญสามดาบ Emperor ออกมาเนี่ยมันเหมือนก็บ่งบอกว่าตัวเขาเนี่ย ก็จะเน้นทำงานสร้างเงินนี่แหละสามเหรียญคือแบบพยายามจะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆสร้างเงินสร้างฐานะสร้างตัวเองขึ้นมานะครับ แต่ว่าตัวเขาจริงค่อนข้างจะมีความเหงานิดหนึ่งแล้วก็เลยทำให้เหมือนตัวเขาค่อนข้างจะเป็นแบบคนที่นิ่ง ภายนอกดูนิ่งแบบว่าราชาเหรียญแล้วก็อ่า Emperor นะครับจักรพรรดิใบนี้แต่ว่าภายในมีสามดาบที่เหมือนแบบ เฮ้ยก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าในตอนที่เขามาเจอคุณเนี่ยจริงๆเขาสามารถที่จะ อ่าเขาเรียกว่าเหมือนแบบเขาจะไม่แสดงออกออกมาชัดเจนมากนะครับเหมือนกับแบบทำตัวเหมือนไม่ได้มีอะไรนะครับอาจจะแบบ มีจังหวะที่แบบช่วยเหลือคุณหรือว่าทำงานร่วมกันกับคุณหรือว่าให้การ support อะไรต่างๆได้นะครับแต่ว่า ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างนิ่งมากก็เลยเหมือนบางทีก็คือแบบอาจจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้ทำอะไรแต่จริงๆในใจลึกๆอ่ะเขาอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์นะแต่ว่ามันเหมือนกับเขายังไม่พร้อมที่จะ เดินหน้าความสัมพันธ์ในเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าตัวเขาเนี่ย เป็นคนที่ เขาเรียกได้ว่ามีความมั่นคงในใจระดับหนึ่งสามารถ ควบคุมตัวเองได้ดีแล้วก็คอยช่วยเหลือควบคุมสถานการณ์ต่างๆในรอบตัวคุณได้เช่นกันคือเหมือนว่าถ้าคุณมีปัญหาเนี่ยเขาก็จะให้คำแนะนำอะไรที่มันแบบ สามารถเห็นผลได้อย่างชัดเจนควบคุมความรู้สึกของคุณได้อย่างดีเพราะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เลยเหมือนต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันก่อนนะครับตัวสามดาบเนี่ยมันเหมือนแบบ เขายังรู้สึกว่ามันยังไม่พอดีสำหรับตัวเขาบางทีเหมือนความสัมพันธ์มันก็เลยเหมือนแบบ ยังขาดขาดหายกันอยู่เช่นบางทีพอเขาไม่แสดงออกคุณก็ไม่แสดงออกไปด้วยว่ารู้สึกยังไงนะครับมันคุณก็ไม่รู้ไงว่าเขารู้สึกยังไงบางทีพอเจอกันแล้วก็อาจจะแบบทำให้ไม่รู้ว่าจะเดินหน้าความสัมพันธ์ยังไงไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไงมันถึงจะดีอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยคนนี้ถ้าเข้ามาแล้วคุณพร้อมที่จะเปิดใจที่จะแบบสละโสดแล้วให้ลอง คุยดูก่อนให้ลองเหมือนเปิดใจพูดคุยกันให้มากขึ้นนะครับอย่าเพิ่งแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเขาไม่แสดงออกให้คุณลอง ลองพูดคุยกับเขาก่อนลองลุกบ้างอะไรอย่างนี้นะครับคือแบบให้ลองหยั่งเชิงเขาบ้างแล้วเขาก็จะมีท่าทีที่ชัดเจนให้กลับมากับคุณแล้วก็ความสัมพันธ์ก็สามารถพัฒนาไปเป็นคนรักหรือแฟนในอนาคตได้นะครับแต่ว่าเอาจริงกองเนี้ยเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับว่า มันมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนในเร็วๆวันนี้ถ้าคุณยังไม่พร้อมแต่ว่าถ้าคุณพร้อมแล้วเจอคนลักษณะนี้ที่เข้ามาเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเดินหน้าไปได้ เป็นแฟนเป็นคนรักในอนาคตนะครับผมก็สำหรับกองนี้มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละว่าคุณจะเลือกคนแบบไหนเข้ามาบางทีผมดูจากไพ่นะบางทีเขาเข้ามาเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกไม่ได้พอใจในความสัมพันธ์แบบนี้สักเท่าไหร่หรือว่าไม่ได้สนใจเขาสักเท่าไหร่นะครับจากตัวไพ่ที่มันมีห้าเหรียญออกมานะครับมันก็เลยอาจจะทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะครับหรือว่ามันอาจจะกลับกันก็ได้คือแบบบางทีมันอาจจะอยู่ในจุดที่ เขาอาจจะทำอย่างอื่นแล้วเขาไม่สนใจคุณก็เป็นไปได้คือเขาก็ยังโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้เพราะนั้นเนี่ยให้ค่อยๆหยั่งเชิงกันไปเพราะเขามีความเป็น Emperor มากก็คือหมายว่าไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะครับค่อยๆคุยกันแบบไม่ต้องหวือหวามากแต่ให้แสดงความรู้สึกว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาแล้วก็ค่อยๆคุยกันไปนะครับความสัมพันธ์เนี่ยกับคนนี้จะสามารถพัฒนาเป็นแฟนเป็นคนรักกันได้นะครับในอนาคตก็ขอจบคำนายสำหรับกองที่สี่เพียงเท่านี้ครับ